พอเดินทางตามท่อน้ำปลานะคะ เข้ามาที่ตึกนี้นะคะ มาไม่ผิดแน่ค่ะ เพราะว่าเข้ามาแล้วจะหอมมาก หอมกลิ่นน้ำปลานะคะ
พี่คะน้ำปลามาทำอะไรที่ห้องนี้ค่ะ
ก็คือหลังจากเราได้น้ำปลาที่หมักครบ 12 เดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ
มาที่นี่เพื่อเอามาเป็นผสมก็คือเอาน้ำตาลมาผสมกับน้ำปลาอีกทีหนึ่ง เนื่องจากให้ถูกปากคนไทยเนี่ยดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มน้ำตาลลงไปนิดนึงแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับประมาณ 2-3%
ขั้นตอนตรงนี้นะคะก็คือขั้นตอนของการปรุงรสน้ำปลาค่ะซึ่งจะมีการผสมน้ำตาลนะคะตามสูตรที่ได้กำหนดเอาไว้นะคะแล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำปลาที่อยู่ด้านล่างค่ะโดยที่จะมีตัวกวนนะคะเหมือนใบพัดค่ะกวนให้น้ำปลากับน้ำตาลนั้นผสมเข้าด้วยกันค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้ำปลาเนี่ยผสมกับน้ำตาลแล้วก็จะมีรสชาติเค็มๆหวานๆปลาแรมปลาแรมด้วยค่ะ เมื่อได้น้ำปลาเค็มมากหวานน้อยหอมอร่อยตามต้องการแล้วนะคะน้ำปลาก็จะเดินทางตามท่อไปผ่านเครื่องกรองเพื่อกรองเศษปลาออกอีกครั้งค่ะจนได้น้ำปลาใสแน่วเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เดินทางตามท่อมาที่เครื่องบรรจุขวดค่ะ ซึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมน้ำปลาทั้งหลายนะคะก็ล้วนแล้วแต่ใช้เครื่องล้างขวดอัตโนมัติและเครื่องบรรจุน้ำปลาที่ไม่ต้องอาศัยแรงงานคนแล้วทั้งสิ้นค่ะ ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะน้ำปลาที่ได้จากเนื้อปลากลางทะเลก็กลายเป็นน้ำปลาที่อยู่ในขวดขนาดต่างๆเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และด้วยความต้องการและพัฒนาการที่ไม่หยุดยั้งของมนุษย์นะคะเดี๋ยวนี้น้ำปลาพริกก็ยังสามารถทำได้แล้วล่ะค่ะ
เมื่อมาถึงสุดท้ายปลายทางได้น้ำปลาแล้วอะค่ะ น้ำปลามีกี่ชนิดกี่แบบ
3 ชนิด 3 เกรดนะครับมีตั้งแต่เป็นเกรด
ค่ะ ค่ะ
A เกรด B และเกรด C
ค่ะ
ค่ะ
การแบ่งเกรด A B C นี่แบ่งด้วยอะไรคะ
แบ่งโดยใช้โปรตีนเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่โปรตีน 20 ขึ้นไปก็จะเป็นเกรด A
อืม
โปรตีนประมาณ 15 ก็จะเป็นเกรด B
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เกรด C นี่โปรตีนประมาณ 10
เราจะเห็นว่าในขวดของน้ำปลาจะมีสีน้ำตาลแดงคล้ายๆกันแต่ว่า ราคาต่างหมายถึงโปรตีนก็ต่างกันออกไป
ใช่ครับใช่
ขึ้นอยู่กับเราเลือกที่จะ
ราคาต่าง ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำปลาเกรด A เลยเนี่ยที่ถ้าโปรตีน20เกิน20ขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายมอก
ค่ะ
แสดงว่าที่เรากินน้ำปลาเราบอกว่าเค็มไม่ใช่เค็มอย่างเดียวนะแต่เค็มแล้วมีสารอาหารด้วย
ใช่
น้ำปลาไทยของเราเนี่ยขายได้ไปไกลถึงไหนบ้างคะ
อย่างปัจจุบันที่เราส่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
มากกว่า50ประเทศทั่วโลก
โอ้
ญี่ปุ่นอยู่เยอรมันฮอลแลนด์อังกฤษ อินโดนีเซียญี่ปุ่นเยอะแยะเลย
ขายได้หมดเลย
เยอะเลยทุกพื้นที่ไปหมดทุกภูมิภาค
ค่ะ
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออก
นี่ครับพี่เอาน้ำปลาไปส่งไหนครับ ทั่วประเทศเลยครับ
ฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียง
ตอนนี้นะคะต่อกับน้องมาก็ได้รู้แล้วค่ะว่ากว่าที่จะได้น้ำปลาสักหนึ่งหยดนะคะเพื่อมาเหยาะมาปรุงแต่งรสของอาหารจานเด็ดที่ชอบรับประทานกันนั้นช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงๆค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่ากว่าที่เรือลำหนึ่งนะคะจะออกไปตามล่าปลากระตักขึ้นมาจากท้องทะเลอ่าวไทยได้ก็เหนื่อยหนักเอาการเลยค่ะทั้งยังต้องขนส่งลำเลียงปลานะคะมาเคล้ากับเกลือแล้วก็ลงไปอยู่ในบ่อหมักนะคะเรียกว่าใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีเลยนะคะกว่าที่เราจะมีน้ำปลาได้ใช้สักขวดหนึ่งค่ะ
ค่ะ แต่เรากบนอกกะลาก็คงจะไม่หยุดเรื่องราวของน้ำปลาไว้เท่านี้นะคะเพราะว่าคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าถ้าไม่มีน้ำปลาแล้วคนไทยใช้น้ำอะไรในการปรุงแต่งรสชาติของอาหารค่ะ
น้ำปู บูดู
ปลาร้า
บูดูสดัก
ปลาแดกข้าวเหนียวค่ะ
พริกน้ำปูเจ้า
ในแต่ละภาคก็จะแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของ ภูมิประเทศนะคะอย่างทางภาคเหนือเนี่ยทำเป็นน้ำปรุงพวกน้ำปูเพื่อที่ไว้สำหรับจิ้มหน่อไม้รับประทานกันทางภาคเหนือนะคะทางอีสานก็จะมีพวกปลาเหมือนกันแต่จะเป็นปลาพวกปลาน้ำจืดพวกปลาร้าทางใต้จะมีพวกปลาน้ำเค็มนะคะเขาก็จะเอามาทำเป็นพวก น้ำบูดู
เพราะฉะนั้นนะคะมากับพี่ต่อก็จะออกตามล่าน้ำปรุงรสนะคะที่คนไทยใช้กันว่านอกเหนือจากน้ำปลาแล้วคนไทยใช้น้ำปรุงรสอะไรแต่ว่าจะเป็นน้ำอะไรนั้นต้องติดตามค่ะ กบนอกกะลาศุกร์หน้าพบกับน้ำปูหรือน้ำปูเจ้าอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางอาหารที่ให้ความเค็มและความมันคู่ครัวของคนทางภาคเหนือและล่องใต้ไปยังดินแดนที่เกือบสุดชายแดนไทยที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีกับภารกิจตามติดความเค็มของน้ำบูดูอาหารคู่ครัวของคนในภาคใต้และปิดท้ายในดินแดนที่ราบสูงโคราชตามล่าตามหาน้ำปลาร้าความเค็มคู่ครัวของคนอีสานไปดูกันว่าน้ำปลาน้ำปูน้ำบูดูและน้ำปลาร้าน้ำปรุงรสจากสี่ทิศทำจากอะไรเหมือนหรือแตกต่างกันตรงไหนน้ำทั้งสี่บอกถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของคนไทยอย่างไรศุกร์หน้ามีคำตอบแน่นอนค่ะ
เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักกันมานานแล้วนะครับว่าน้ำปลานั้นเป็นน้ำปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มสร้างความกลมกล่อมให้กับอาหารไม่เฉพาะเป็นที่นิยมในเมืองไทยเท่านั้นนะครับในต่างประเทศที่นิยมรับประทานอาหารไทยก็ยังใช้น้ำปลากันด้วยนะครับแต่ไม่ได้มีเพียงแค่น้ำปลาเท่านั้นนะครับที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มให้กับอาหารด้วยความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมการกินความหลากหลายทางด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรนะครับในแต่ละภูมิภาคก็ยังมีน้ำปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มเป็นของตนเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเราจะตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับว่าแต่ละภูมิภาคนั้นมีเครื่องปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มแตกต่างกันอย่างไรบ้างทำมาจากอะไรเหมือนกันตรงไหนแตกต่างกันอย่างไรไปกันแบบทั่วทั้ง4ภูมิภาคทั้งเหนืออีสานกลางใต้เลยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกบนอกกะลาสัปดาห์หน้านะครับกับตอนสยามซอสซูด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 เป็นตอนที่2นะครับ
คนไทยใช้อะไรแทนน้ำปลา
ตีน้ำปู
ปลาล่าครับ
บูดู
กบนอกกะลาชวนคุณตามหาน้ำปรุงรสประจำถิ่นของคนไทย น้ำปูคืออะไรน้ำบูดูอยู่ที่ไหนและน้ำปลาร้าทำอย่างไร
ได้ปูตัวหนึ่งแล้ว
ในกบนอกกะลาตอนสยามซอสสุดสุดสุดซอสไทย4ทิศตอน2ศุกร์ที่22กันยายนนี้ 20:30 น. โมเดิร์นไนน์ทีวี
อร่อย
พี่ครับพี่เอาน้ำปลาไปส่งไหนครับเนี่ย
ส่งทั่วประเทศเลยครับสุดขอบฟ้าเลยครับ
พี่เอาน้ำปลาไปส่งไหนครับ
สุดขอบฟ้าเลยครับทั่วประเทศเลยน้อง
พี่ครับพี่เอาน้ำปลาไปส่งไหนครับ
สุดขอบฟ้าเลยน้องทั่วประเทศเลยครับ
ครับพี่เอาน้ำปลาไปส่งไหนครับ
ทั่วประเทศเลยครับ
พี่เอาน้ำปลาไปส่งที่ไหนครับ
ทั่วประเทศเลยครับ
ขอบฟ้าเลยน้อง